สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้เจอกันในคลิปที่สองนะครับก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายผมให้ห้ากับศูนย์นะครับพี่ๆห้าเนี่ยตัดออกเลยนะครับห้าไม่มานะครับเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับหก สี่ หกกับแปด สองนะครับพี่ๆในตัวเจาะของเราไม่มีเนาะท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่สี่ หกนะครับ อันนี้เลขตารางนะครับ ส่วนฮานอยปกติศูนย์ สาม สี่กับเก้า ศูนย์นะครับในรอบนี้ใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับก็มาในตัวเน้นตัวเจาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับหรือท่านใดที่จับวินเลขตารางก็เข้าไปที่นี่เลยเก้าศูนย์นะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับหนึ่ง แปด สี่ สาม สองนะครับพี่ๆในรอบนี้ของเรานะครับของเราไม่มีเนาะในตารางก็ไม่มีนะครับสรุปแล้ว มานะครับในเลขเด่นตารางหนึ่งรอบนะครับตารางมาสองรอบเนาะตัวเจาะมาหนึ่งรอบนะครับ ในรูดศูนย์นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมแนวทางวันนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะ ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขเก้า เลขหก เลขศูนย์ เลขสี่ เลขสองนะครับ แล้วก็ เลขสามนะครับผม ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ ให้วิ่งไปที่เลขสี่นะครับสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับสามตัวนะครับผมให้ไปที่เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ศูนย์นะครับเนาะเมื่อวานนี้ออกเก้าศูนย์ในรอบปกตินะครับวันนี้ไม่แน่เนาะอาจจะออกในรอบพิเศษก็ได้นะครับ สี่กับเก้านะครับ นะครับผมแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ที่ได้ยินเสียงเพลงแบบนี้นะครับได้เวลาเข้าแถวเริ่มจะเริ่มงานแล้วนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวน้องแอดขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวน้องแอดขอเข้าตัวทำงานก่อนนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ